สวัสดีครับ สำหรับใครที่กำลังมองหารถกระบะ 4 ประตู ไว้ใช้งาน ลุยบ้าง บางครั้ง บรรทุกได้นั่งสบาย แถมประหยัดน้ำมัน ต้องคันนี้เลยครับ กับเจ้า Mitsubishi ไททัน 2.4 GLS Plus 4 ประตู ปี 2013 สีขาวสวยๆ สภาพดีครับ บอกเลยนะครับว่า คันนี้เป็นเครื่องยนต์ 2.4 ลิตรเบนซิน ติดแก๊ส LPG มาให้เรียบร้อยแล้วครับ ประหยัดสุดๆ พร้อมใช้งานทันทีเลยครับ สำหรับใครที่ไม่ชอบสายเบนซินท่านเลื่อนดูคลิปอื่นได้เลยครับ ส่วนใครชอบสายเบนซิน สายประหยัดไปรับชมกันต่อเลยนะครับ เรามาดูกันเลยครับว่ารถคันนี้มีอะไรน่าสนใจบ้าง มาเริ่มกันที่ด้านหน้าเลยนะครับสำหรับไทรทันรุ่นนี้ก็ยังคงความบึกบืนไว้ได้เป็นอย่างดีเลยครับผม กระจังหน้าเป็นกระจังหน้าลายรังผึ้งสภาพดี พร้อมโลโก้มิตซูขนาดใหญ่ ไฟหน้าได้เป็นโคมไฟแบบจานฉาย หรือโคมแบบ multi-reflector ครับ สภาพใส ๆ ไม่หมอง ระบบไฟต่างๆ ใช้งานได้ปกติ ติดครบทุกดวง ด้านล่างก็มีไฟตัดหมอกติดตั้งมาให้ครบนะครับ และมีกรอบไฟตัดหมอกแบบโครเมียมติดตั้งมาให้ด้วยนะครับ กันชนหน้าเดิมๆ ไม่เคยผ่านการชนครับ สภาพโดยรวมด้านหน้ายังสวยครับ มาที่ด้านข้างนะครับ อย่างที่เห็นนะครับ คันนี้เป็นรุ่น plus ครับ ช่วงล่างจะสูงกว่าตัวปกติทำให้ดูดุดันขึ้นมาหน่อย และสามารถลุยได้ในระดับหนึ่งครับ ตัวรถเป็นแบบ 4 ประตูนะครับ นั่งสบายครับ รูปทรงรูปร่างดูลงตัวแปลกตาไม่เหมือนใครนะครับ ในส่วนกระจกมองข้าง และมือจับประตูเป็นโครเมียมนะครับ เพิ่มความหรูหราขึ้นมาหน่อย มีคิ้วกันสาดติดมาให้เรียบร้อยครับผม ฟิล์มกรองแสงรอบคันก็ติดมาให้เรียบร้อยครับสำหรับบันไดข้าง คันนี้มีบันไดข้างมาให้นะครับ เพื่อให้ขึ้นลงสะดวกครับสำหรับกระบะยกสูงแบบนี้ ส่วนล้อและยางได้เป็นล้อแม็กอัลลอย เดิมติดรถแท้โรงงานครับ ยางก็ยังสภาพดีครับ สภาพโดยรวมยังดีครับ พร้อมใช้งานได้เลย สีตัวรถเป็นสีขาว โดยรวมแล้วยังสวยงามครับ ไม่เคยมีชนหนักมาแน่นอนครับ มาดูที่ด้านหลังกันบ้างครับ ไฟท้ายได้เป็นไฟท้ายเดิมติดรถ สภาพยังสมบูรณ์ทั้งสองข้าง ฝาท้ายเปิดปิดปกติครับผม กระบะท้ายมี liner ติดมาให้เรียบร้อยนะครับ สภาพดีเลยครับ ไม่ต้องห่วงเรื่องรอยขีดข่วน พร้อมบรรทุกสัมภาระหนักๆ ได้สบายเลยครับ มาดูที่ห้องเครื่องกันบ้างครับ คันนี้ใช้เครื่องยนต์เบนซินขนาด 2.4 ลิตร และติดตั้งระบบแก๊ส LPG มาให้แล้วครับ คุ้มค่ามากๆสำหรับยุคน้ำมันแพงแบบนี้นะครับ สภาพห้องเครื่องโดยรวมสะอาดครับ เครื่องยนต์เดินเรียบปกติครับผม เครื่องยนต์สมบูรณ์ เครื่องยนต์แรง นิ่ง เงียบครับ ในส่วนของถังแก๊สจะติดตั้งบริเวณใต้ท้องรถครับ มาดูภายในกันบ้างนะครับ ภายในตกแต่งเป็นแบบสีดำครับ ในส่วนของเบาะได้เป็นเบาะนั่งสีดำ สภาพยังสะอาดมากๆ เบาะนั่งไม่มีรอยขาดนะครับ ทั้งฝั่งคนขับและผู้โดยสาร เบาะอยู่ในสภาพดีมากๆครับผม พวงมาลัยมัลติฟังก์ชันใช้งานได้ครบครับ คอนโซลหน้ายังสวยเลยครับ มีวิทยุหน้าจอสัมผัสติดมาให้ด้วยครับ กระจกมองข้างเป็นแบบพับและปรับไฟฟ้าครับ ด้านข้างมีสวิตช์สลับแก๊สกับน้ำมันครับ ระบบเกียร์เป็นเกียร์ธรรมดานะครับ ใครชอบขับสนุกสนุกต้องคันนี้เลยครับผม แอร์เย็นฉ่ำปกติ ระบบไฟและกระจกไฟฟ้าใช้งานได้ปกติทุกจุดครับ ภายในกว้างขวางนั่งสบาย โดยรวมแล้ว Mitsubishi Triton 2.4 GLX Plus 4 ประตู ปี 2013 คันนี้ สภาพดีมาก ๆ ครับ เป็นรถใช้งานที่พร้อมลุย พร้อมประหยัดน้ำมันด้วยระบบ LPG เหมาะสำหรับคนที่มองหารถใช้งานในราคาเบา ๆ สภาพคุ้ม ๆ ครับผม กับราคาเพียง 129,000 บาท ขายเงินสด สถานที่ดูรถบางใหญ่ซอยกันตนานนทบุรี หากท่านใดสนใจจะมีเบอร์โทรรายละเอียดการติดต่ออยู่ตรงคำอธิบายด้านล่างคลิปครับ ท่านสามารถติดต่อกับผู้ขายได้โดยตรง ทางเราเป็นเพียงสื่อกลางในการช่วยประชาสัมพันธ์เท่านั้นนะครับ และที่สำคัญท่านไม่ควรโอนเงินก่อนทุกกรณี ท่านควรไปดูรถ ตรวจสอบเอกสารด้วยตัวท่านเอง ก่อนทำการตกลงซื้อขายครับ ด้วยความปรารถนาดีจากช่อง PD Auto Car และสำหรับวันนี้ สวัสดีครับ